แม่นิดก็ได้มาอยู่ที่ปู่เจ้าสระเต่านะคะท่านผู้ชมที่ปู่เจ้าสระเต่าก็ให้โชคมาหลายงวดเนาะ เป็นที่ ศรัทธาของหมู่บ้านนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตรงนี้ก็ จะปกปักรักษานะคะ ปักรักษาสระนะคะ เป็นเขาจะเรียกว่าสระเต่านะคะท่านผู้ชมนะคะ สระจะอยู่ฝั่งทางโน้นนะคะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ก็ตามเคยนะคะท่านผู้ชมนะคะ มาขอโชคนะคะ กับปู่เจ้าสระเต่านะคะ ตาเยียงนะคะ ตาเยียงยายเมานะคะนี่นะคะ ตาเยียงยายเมานะคะ ให้โชคมาหลายงวดต่องวดเลยนะคะ ส่วนน้อยจะหลุดยากนะคะ กับ กับตานะคะ ตาจะให้โชคนะคะ วันนี้เราก็มาตามต่อนะคะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายนะคะ แม่นิดดวงเฮงนะคะ อยู่กับปู่เจ้าสระเต่านะคะ กับตาเยียงยายเมานะคะ ตาเยียงยายเมาเป็นตำนานเล่าขานนะคะ แต่ก่อนตาจะอยู่นู่นนะคะ ฝั่งทางนู้นนะคะ เป็นต้นยางนะคะ ต้นยางใหญ่นะคะยางคู่นะคะท่านผู้ชมใหญ่มากนะคะ ก็ได้ย้ายมาอยู่นะคะ ตรงนี้เพราะว่าตรงนั้นเขาขุดสระนะคะ ขุดสระก็เลย การทำ ย้ายตายายมาอยู่ตรงนี้เนาะ ก็จะมี น่าจะมี ลูกหลานมากราบไหว้นะคะ เพราะว่าวันนี้ น้ำวงน้ำหวานนะคะ เยอะแยะเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ มีมะพร้าวนะคะ มีน้ำหวานมีน้ำนมน้ำเนี่ยเยอะแยะเลยนะคะ น้ำเปล่านะคะ วันนี้ก็มาขอโชคกับตายายนะคะ เอาวันนี้เอาน้ำหวานนะคะ น้ำหวาน นี่นะคะ กับขนมนะคะ มาไหว้ยาย ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงบนะคะ งบที่ ลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธา ตานะคะ มีโชคนะคะ ก็ได้ ซื้อมาแล้วก็ทำนะคะทำรั้วนะคะทำรั้วทำหลังคาปูกระเบื้องนะคะ นี่นะคะ ลูกศิษย์ของ ลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธาตานะคะ ได้มาทำ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นจอมปลวกนะคะ ก็แต่ก่อนนะคะ ก็เคยมี คนนะคะ เห็น งูนะคะ งู งูใหญ่นะคะ ก็น่าจะเป็นงูเจ้าที่เหรอคะ หรือว่าเป็น อะไรก็ไม่รู้เนาะแล้วแต่ คนจะพูดจะเล่ากันนะคะ ก็จะเห็นอยู่ตรงนี้เรื่อยๆนะคะ ไปมาไปมาตรงนี้เรื่อยๆ มัน แดดส่องแดดร้อน
แดดส่องท่านผู้ชม ถวายน้ำถวาย
โอ้ เดี๋ยวดึง ขากล้องก่อน
ปู่เอ้ยลูกช้างขอโชคขอลาภอีกแล้ว
ขนาดคนอยู่ต่างประเทศนะคะ นี่ยัง ไม่สบาย โทรมาให้คนที่บ้านมา ทำพิธีนะคะ เซน เส้นตายาย หายเฉย ฝรั่งหาย เดี๋ยวก็จะเดี๋ยวจะเล่าฝันด้วยเนาะไม่จะ ปู่ไปเขียนเลขให้น่ะ งวดที่แล้วตีไม่เป็น แมวสี่ขาห้าสี่ ตีไม่เป็นงวด งวดงวดนี้ตาเลยไปเขียนให้เลย บอก บอกว่าตาไม่ต้องให้หนูตีไม่ให้หนูแปลเด้อเพราะหนูแปลไม่เป็นหนูตีไม่เป็นตาก็ ไป ไปเขียนให้ในฝันเลยได้ไหม นี่เป็นความเชื่อ
อะไรห้าวะ สองสามสี่ห้า
นมให้ตากับยายก่อน
น้ำ ดูดบุหรี่ไหม
ดูดตาดูดบุหรี่อยู่แล้วตาเนี่ย
เดี๋ยวให้ตาดูดบุหรี่ข้างใน
มีตังสองบาทไหมให้ตาเนี่ย ซื้อเลขตาเนี่ยตาไปบอกเลขอ่ะ ขอให้เข้าด้วยตาเด้อ เมื่อเอา
หมากพลู ยาเส้น
เอ๊ะมันไม่มีค่ะ
นี่มียาเส้นมีหมากเนาะ
ดูมีไหมล่ะ
พลูไม่มี
มีถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาเลย ให้ตาดูปืน ตอนนี้มะพร้าวมันเน่าแล้วทิ้งไป ศักดิ์สิทธิ์มากนะตาตรงนี้น่ะ
เคยให้โชคมาหลายต่อหลายงวดครับท่านผู้ชม
อันนี้ให้ ยายหนูลืมเอาไอ้นั่นมาให้หมากขอโทษเด้อเช็ดปากยายก่อนโอ้เอายาให้ตาดูดแต่บุหรี่
สาธุสาธุเด้อวันนี้
ยายอย่าโกรธเด้อยายเด้
ปู่เจ้าสัตว์เต่าครับ
อ
งวดที่แล้วที่แม่นิดฝัน แต่ตีไม่ถูกก็ฝันว่าเห็นแมว
ตีไม่เป็น อันนี้น้ำแดงให้ยายตากินน้ำ
ฝันว่าแมว ตาให้แมวสี่เอ้ยห้าตัว
เออตาให้แมวอ่ะห้าตัวก็ตีไม่เป็นอ่ะ
ตีไม่เป็นครับ แต่นี้ว่าปู่
ตาไปเขียนเลขให้
ตาไปเขียนเลขให้ เรารอลุ้นกันว่าจะได้ตัวไหนครับท่านผู้ชม
ฝันเมื่อคืนเลยนะเช้าแล้วอันนี้ขนมตะเมนี่มาให้ตากับยายด้วยขนมสมัยโบราณ
งวดที่แล้วฝันว่าหลวงตากับยายให้แมวไปห้าตัว ตกน้ำตกน้ำกี่ตัวนะสองตัวรองวดนี้ครับ ตาไปเขียนให้เลยครับ เขียนให้เมื่อคืนครับท่านผู้ชม
ตาเขียนเลขให้เมื่อคืนเนาะงวดที่แล้วอะตาบอกว่าให้แมวห้าตัวน่ะตีไม่เป็นเลยอ่ะก็บอกอยู่บอกว่าตาถ้ามาก็เขียนเลขให้หนูเลยอย่าให้หนูไปตีหนูตีไม่ถูก
โอ้ยลูกช้างขอโชคขอลาภวันนี้ก็ปังปังปังเลย
อันนี้เลขอันนี้เด้อนี่จะจะปากกาเนี่ยจะบอกเลขตาที่ตาให้เมื่อคืนก่อน
อืม ประกาศ
ที่ตาเขียนให้เนี่ยตาเขียนให้ตัวนี้
นี่ครับตาเขียนให้เมื่อคืน
เดี๋ยวใช่ตาไปเขียนให้ตัวนี้เดี๋ยวรอรอลุ้นเลขทูบอีกทีหนึ่งเนาะว่าว่าว่ามันจะมาได้ตัวนี้ตัวเดียวกันไหมอันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะเป็นความศรัทธาที่เราศรัทธาตาและศรัทธามาตั้งนานแล้วเนาะและตาก็ไม่เคยให้ให้ผิดหวังนะให้ให้เข้ามาตลอดเลยนี่นะคะท่านผู้ชมถ้าชอบก็นำไปจัดเนาะนำไปซื้ออ่าซื้อพอแต่ลุ้นอ่า
หกกับเก้าตัวเดียวกันครับท่านผู้ชม
ซื้อพอแต่นิดๆหน่อยๆพอแต่ลุ้นเนาะไม่ต้องซื้อเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวไปรอลุ้นอีกทีเลขทูบเนาะว่ามันจะเข้ากันไหมถ้าเข้ากันก็แสดงว่าตาให้จริงๆวันนี้เอาขนมมาให้ตาเพราะไม่มีอะไรมาก หมากพลูก็ไม่ได้มาลืม ลืมยาย
เลขทูบมาแล้วเลขแปดครับท่านผู้ชม หรือจะเป็นหก
อันนี้ไม่แน่
แปดหรือหกเลขทูบ
เลขหก โอ้เลขหก
นี่ครับ มาแล้วเลขหกทูบครับท่านผู้ชม เขียนไว้ก่อนเลยหก
อันนี้เป็นเลขฝันที่ที่ตาไปบอก
รอลุ้นเลยนะ
ทุกตาก็ให้ทุกงวดนะ
เลขมันจะเข้ากับเลขทูบหรือเปล่าครับท่านผู้ชม
ให้สามตัวบ้าง ให้สองตัวบ้าง แต่ แต่ก่อนน่ะ สามตัวดังมากเลย ตา ยายไม่ใช่ตา ยายให้สามตัว เพราะว่าวันนั้นยาย ยายมาลงใช่ไหม ยายมาลงก็
ยายให้มันลงครับ
เออยายมาลงแล้วก็เขียนเลขให้ เข้าสามตัวทั้งตลาดเฮกันเลย
ปู่เจ้าสะเต่าเอ้ยลูกช้างวันนี้ขอโชคขอลาภเด้อโค้งสุดท้ายแล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มารับชมครับ
อาตาเออตา
ประมาณสิบ
เจ้าสมเละสมเลอตาเออเนี่ยโอ้บ้านจุดทูป
ท่านทาง YouTube ก็ประมาณ หก ท่านครับ
ปรับตานะแต่
ใครมาดูคลิปนี้ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆปังๆครับ
บ้าน
งวดที่แล้วคือฝัน ตาให้แมวไปเลี้ยงห้าตัวแต่ตกน้ำ
ตกน้ำสองตัวอยู่ข้างบนสาม
สองตัว ตีไม่ตีไม่ออกว่าจะให้ตัวไหนครับ เลยตีง่ายๆตีไปเลยห้าสามสอง ลืมตีว่าแมวสี่ขา
อืม
แต่งวดนี้
วันนี้ตาไปเขียนให้เลย
ตาไปเขียนให้เลยครับเขียนให้สี่หกเลยครับไปหกสี่เลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขทูปกันว่า เลขทูปจะได้ตัวไหนครับมาแล้วเลขหกครับท่านผู้ชม
ตาเดียงเอ้ยเมาเอ้ยนี่เจ้ามาสมเล็กสมกับจะไม่
นี่ครับ อย่าบอกนะว่า เลขทูป
โอยคอเด้อตาโอย
ถูกกับ เลขความฝันครับ
อ่าหกสี่ก็โอยหกสี่โมปิงปิงเต็มเต็มโอยเอฟซีบ้านติงโอยบ้านเราบ้านสตัง อ่า ใช้จ่ายใช้หนี้ใช้สิน ก็ โอยเดียวตาสมเดียวโอยก็ไม่เป็นโยโอยโกนเจ้าบ้าน มีบ้านเกิด
รอลุ้นครับเลขทูปหกมาแล้วครับท่านผู้ชม
สันเดอร์โอ้ย โอ้ยเจ้าเกิดเมียหมูเมียเมียน
มาแล้วเลขหกครับ
โอ้ยเอฟซี
ถูกกันกับ
เมียเมียน
เลขความฝันของแม่นิดดวงเฮงครับ
ทุ่มทุ่ม จูมือมือโอ้ยกีติงเละโอ้ยกีบันโตรบันสตาง มวยจูลมวยจูลกันตรึมมวยตามือ
ตาก็ชอบดูมวย
เออ โอ้ยเมียเมียน ราศีจูลมือมือโอ้ยกีก็เสียงโชค
ใครที่ได้รับโชค
ติงมาโตรบันสตางเจริญเจริญเด้อตาเอ้ยสาธุสาธุ
ตาชอบดูมวย
พูดเขมรก็ตกลงเด้ออย่าว่าเด้อสาธุ
ตายิ้มแฉ่งเลยครับท่านผู้ชม สาธุเด้อสาธุ ปู่เจ้าสะเต่าเอ้ยลูกหลานมาขอโชคขอนี้วันนี้ขอให้ปังๆครับ เป็นโค้งสุดท้ายปู่เจ้าสะเต่าครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วฝัน ให้ ห้าสามสี่คือไล่ไม่ถูกครับฝันเห็นแมวให้แมวให้แมวห้าตัว เลยตีแต่ ห้า ลืมบอกว่าแมวมีสี่ขาครับ เสียดายครับ แต่งวดนี้ไปเข้าความฝันเลยครับเข้าความฝันแม่นิดดวงเฮง เขียนให้หกสี่ครับ
ดูมันมีเลขอยู่บนหัวยายหัวตา
อืม แล้วเรามาลุ้นเลขธูปกันว่าเลขความฝันกับเลขธูปเท่ากันไหมหรือเข้าหรือไม่เข้าครับท่านผู้ชม ธูปกำลังมาแล้วเลขหกครับท่านผู้ชม อย่าบอกว่า
ที่ ที่ดูเหมือนมีเลขเหมือนมีเลขที่หัวตามากเลย ของยายก็มีนะ เดี๋ยวรอรุ่นวันหลังนะตาหนูเอาเลขนี้ก่อน โทรให้เข้านะตาเด้อ เห็นอยู่ในในในหัวตาน่ะ
เห็นตัวไหน เลยเอางวดนี้แหละ มันไหนเห็นแล้วมันต้องงวดนี้แหละ
เพราะมัน ไม่มันก็ มันก็เห็นตัวเดียวกันนี่แหละ
ตาเยียงแง่เมาเอ้ยคนเจ้ามาสมโชคสมเลียบก็ปังปังเลย
สี่อะไร เป็นสี่หก
สาธุสาธุ ขอเงิน ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ
สี่หกสี่ห้า เต็มเต็ม
อะไรเต็มเต็มไม่นี่ตรงนี้
นี่ไงสี่หกไอ้หกสี่
หกสี่เต็มเต็มเอ้า เดี๋ยว
คนลุกเลย
คนลุกเลยเอ้า
โอ้โห
นี่ครับเลขธูป
ไม่ไม่ไม่คิดว่า
เลขธูปหกสี่ครับท่านผู้ชม
จะจะขนาดนี้เนาะ
โอ้โหขนลุกเลยครับ
โอ้โห เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูก่อน
โอ้โหครับท่านผู้ชมขนลุกเลยครับท่านผู้ชมหกสี่มาได้ยังไงนี่ธูป
เนี่ยโอ้โห ตบมือเลย
โอ้ โห
ตาไปเขียนให้ไม่คิดว่าเลขธูปมันจะมาเหมือนกันนี่
นี่
ท่านผู้ชมมันไม่ใช่ความบังเอิญมันมันสุดๆมากเลยตาเนี่ยสุดๆจริงๆนะตา
สาธุเด้อสาธุโหเสียง
สาธุสาธุตาเอ้ย
มืออย่างแรงเมื่อกี้ครับนึกว่าอะไร
แบบ
ที่ไหนได้
ขนหัวลุกเลยอ่ะเนี่ยยังยังลุกไม่หายเลย
โอ้ใครที่มาดูคลิปผมเมื่อกี้ครับ แม่นิดฝันว่า ปูไปเขียนให้หกสี่แต่มาจุดธูปได้หกสี่ครับท่านผู้ชม
เนี่ยเนี่ยถ้าไม่เชื่อน่ะ ดูเลยเนี่ย
อืม
เนี่ย แล้วหกสี่เลยนะธูปก็หกสี่ด้วยนะเนี่ย
นี่ครับ นี่ครับ
นี่ อันนี้เลขเลขที่ฝันที่ปู่ไปเขียนให้
อ่าเลขที่ปู่ไปเขียนให้ครับ
ใช่เพราะว่าเคยบอกปู่อ่าในฝันบอกปู่บอกว่า ให้ให้ปู่เขียน เพราะว่าถ้าให้มาตีอ่ะตีไม่เป็น ไม่คิดว่า จะจะจะขนาดนี้ว่าปู่จะให้แบบโอ้โห แม่นเกินปู่
ให้เลขนู้นนะปู่เด้อ
ใครที่เข้ามาชมเข้ามาดูก็ขอให้ทุกคนนะคะ
เนี่ยครับเลขธูปครับ
ถูกหวยรวยเบอร์นะงวดวันที่หนึ่งธันวานะคะนี่
เลขธูป มาแล้วก็ หกสี่ครับท่านผู้ชม
เลขทูปก็มาหกสี่ อ่ะเลขในฝันก็หกสี่
ด้วยบังเอิญหรือเปล่าครับ ว่าเลข อันเดียวกัน
เราก็ไม่รู้เนาะมันขนลุกเลยอะ
โอ้ขนลุกซูเลยครับ ขนลุกซูเลยครับเรารอลุ้นเลขสุดท้ายว่าตัวไหนครับท่านผู้ชม เลขธูปตัวไหนครับ โอ้ยปู ลูกช้างมาขอโชคขอลาภขอให้ปังปังเด้อ เลขความฝันกับเลขธูปเข้ากันครับ อึ้งเลยครับท่านผู้ชมอึ้งจริงๆครับ เลขความฝันกับเลขธูปเลข
แล้ว ไม่ได้ฝันแบบนานนะ คือเพิ่งฝันด้วย เพิ่งฝันเมื่อเช้าแบบหมาดๆเลย ว่าปู่มาเขียนเลขให้ แต่ปู่น่ะให้ตลอดเลยนะ ไม่มีผิดเลยนะ
เคยแตกสามตัวมาแล้ว
แตกสามตัวหลายรอบแล้ว ยายก็ให้แต่ยายจะไม่จะไม่ค่อยให้เท่าไหร่ เพราะว่านานๆยายจะมาทีนึง แต่ส่วนมากปู่จะเข้ามากกว่า โอ้โห ยาตาได้กินนมอะไรนะ ขนมตะเมเหรอ ขนมตะเมภาษาเขมรภาษาบ้านเราขนมตะเมตา
ตะเม
ของ
ตะเมตะเม
ใช่ไหม
นมตะเม
เออคนคนเฒ่าคนแก่ก็ชอบขนมขนมอันนี้
แกก็ชอบ
แต่ปกติก็ไม่เคยซื้อมาให้นะ ซื้อขนมปังขนมอะไรแสดงว่าตาไม่กิน ตากินขนมนี้
เอาเลขธูปจะเป็นตัวไหนเนาะ
เขียนเลขธูปลงด้วยไหม
ลงทู
เขียน วันที่
เขียนข้างบน
หนึ่ง
ทับหนึ่งสอง
หนึ่งทับ หนึ่ง สอง
ทับหกแปด
หกแปด มันความบังเอิญมากเลย
บังเอิญหรือเปล่าหรือจะมาคู่หรือเปล่าครับท่านผู้ชม หกสี่สี่ครับท่านผู้ชมโอ้ขนลุก ขนลุกยังไม่หยุดเลย ท่านผู้ชม
มัน
มันมาได้ไงครับท่านผู้ชม ปู่เอ้ยปู่
ปู
ปู่ช้าง
วันนี้
ขอให้โชคให้ลาภเด้อปู่เด้อให้เอฟซีจะได้ร่ำได้รวย
วันนี้วันที่หนึ่งธันวา
เดี๋ยวจะได้บอก
เขาจะได้มา
อ่า
ช่วยกัน อะไรนะ จ้างแอนมวยมาให้ตาด
จ้างมวยให้ตาดูเด้อสาธุปู่เจ้าสาเตาเด้อ
ู จ้างกันตรึมเพื่อเอฟซี เขาจะออกคนละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท
ท่านผู้ชมครับขนลุกจริงๆครับหกสี่สี่ครับท่านผู้ชมเลขธูปกับเลขความฝัน เลขอันเดียวกันครับท่านผู้ชม นี่ครับ
เมื่อเช้า ปูนะไปเขียนให้นะเขียนหกสี่ให้เลยอ่ะ
สาธุปู่
เย้ยแล้วยังย้ำอีกนะ บอกว่า ถามว่าปู มันมันเลขอะไรแกก็เขียนหกสี่แล้วย้ำหกสี่อยู่ตรงนั้นแหละ ก็ว่าจริงๆไหม
ขอบคุณ ขอบคุณที่เข้ามาชมครับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนครับท่านผู้ชมขอบคุณมากครับ
อ่ะสามสิบสี่สิบนี่ก็ขอให้ทุกคนรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ในวันที่
ขอให้ทุกคน ถูกหวยรวยเบอร์นะครับนี่ครับ
อ่า
จะให้ดูครับเลขธูปครับ
ขอให้ทุกคนเปิดดวง
หกสี่สี่ครับเลขความฝันแม่นิดดวงเฮงครับ หกสี่ นี่ครับ หรือจะสี่ หรือจะมาคู่หรือเปล่าครับหกสี่สี่ครับเลขธูปครับ
ท่าน
นี่ครับ
คนไหนที่ไม่เคยถูกหวยก็ให้ถูกงวดนี้เด้อ
สาธุเด้อสาธุ
น้ำน้ำน้ำอ่าธูปสิบหกดอกน้ำแก้วหนึ่งไปไหว้หน้าบ้านเด้อเปิดโชคเปิดดวงเปิดตัวเองเด้อ
นี่ครับท่านผู้ชม ถูกกับเลขความฝันครับ นี่ครับ แอปยังขนลุกเลยครับ แม่นิด ตบมือยังนึกว่ามีอะไรครับที่ไหนได้ เลขความฝันกับเลขธูปเป็นตัวเดียวกันครับท่านผู้ชม ใครที่แคปไว้ดูเลยครับแคปไว้ดูเลยครับท่านผู้ชม
ไว้วันนี้วันนี้มีไอ้นั่นด้วยวันจันทร์อ่ะ
สาธุครับสาธุ นี่ สาธุวันจันทร์มีอะไร
มีมีมี ฝั่งโค้งใช่
ลาวใช่ไหม ฝั่งโค้งนะ หรือจะไปฝั่งโค้งก็ได้ตอนเย็น วันนี้รับสองลิ้นสองช็อตครับ
ก็ อ่ะ
ใครมาดูคลิปนี้ขอให้ท่าน
เราได้สองเด้ง
เฮงๆนะครับเฮงๆครับ
ได้สองเด้งเด้อท่านผู้ชมสองเด้งนะคะวันนี้
โอ้ขนลุกยังไม่รู้ ขนลุกเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับปู่เจ้าสะเต่า
รัฐบาลแล้วก็ฝั่งโค้งนะคะท่านผู้ชม
ปู่เอ้ย ลูกหลานมาขอโชคขอลาภขอให้ปังๆเด้อปู่เด้อ นี่เคยให้ทั้งสามตัวมาแล้วครับ เฮงมากครับ
สามตัวจนตลาดแตกอ่ะ
ปู่เจ้าสะเต่าครับ นี่ โปรดสังเกตเต่าครับนู้นเต่าจะอยู่ฝั่งนู้นอีกฝั่งครับ ปู่เจ้าสะเต่าครับ คือใครมาขอโชคขอลาภเกี่ยวกับการงานได้หมดครับท่านผู้ชม ขลังมากครับ ไอ้ปู่เจ้าสาเต่าขลังมากครับท่านผู้ชม นี่ครับ โปรดสังเกตหรือใครอยากกราบไหว้บูชา อยากอายุยืนเหมือนเต่าครับ นี่ครับ มากราบไหว้ได้เลยครับท่านผู้ชม สาธุสาธุเด้อนี่ปู่เจ้าสระเต่าเด้อ ใครที่มาดูคลิปนี้ขอให้ท่านเฮงเฮงรวยรวยเบอร์เบอร์ รวยรวย ถูกหวยรัฐบาลเด้อสาธุสาธุ ร่ำลากันไปครับท่านผู้ชม
ก็ขอร่ำลากันเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ